สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องค่ะ โจพารวยเนาะค่ะ คลิปนี้จะเป็นฮานอยเนาะค่ะ จะนำเสนอแนวทางฮานอยของอาจารย์คนพารวยค่ะ ฮานอยคนพารวย เน้นที่ฮานอยปกติค่ะ ฮานอยค่ะ เน้นปกติค่ะ เน้นรอบปกติเนาะค่ะ ของอาจารย์ คนพารวย บนล่าง วิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดมี0กับ5ค่ะ วิ่งลูดค่ะ ไม่ได้เน้นมาให้อีกแล้วนะคะ อาจารย์ไม่ได้เน้นมาให้อีกแล้วค่ะ วิ่งลูด0กับ5แต่เน้นฮานอยปกติค่ะ วันนี้ฮานอยปกติเมื่อวาน8811แล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็พลาดไปค่ะ3ตัวมี805แล้วก็806ค่ะ2ตัวมี05 06ค่ะ08 56 52 51กันนะคะกันเบิ้ลกันเบิ้ล00ค่ะ ค่ะนอยวันที่23ค่ะ คือวันนี้ค่ะ นอยช่วงบ่ายตอนแรกของมื้อแรกเนาะค่ะ ฟัน05กับ06เน้น05กับ06นะคะ เน้นที่05กับ06นะคะ กันเบิ้ลก็คือ00ค่ะ มาเบิ้ลดีค่ะเมื่อวานนี่ เบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเนาะ88กับ11ค่ะเมื่อวานนี่โอ้ย หงายหลังทวนเนี่ย805 806บนล่างเด้อจ้ะ ไปบนไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะ วิ่งรูด0กับ5เนาะค่ะไม่รู้ว่าอาจารย์เน้นตัวใดเนาะไม่ได้เน้นมาให้ก็ค่ะ อาจารย์ไม่ได้เน้นมาให้จ้า นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ แคปเอาน้ำของอาจารย์นี่ก็ได้เด้อค่ะ FC ผู้ใดชอบ ฮานอยเนาะค่ะ แอดก็เอามาลงช่องอาจารย์คนพารวยให้เพิ่นเมตตาให้มาลงช่องแอดก็ ลงให้เบิ่งเนาะค่ะ คันชอบก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ FC คันชอบก็ คอมเมนต์มาบอกแหน่บ่ชอบก็บอกเด้อค่ะ แอดก็สิได้ เลือกได้ลงแต่รัฐบาล กับลาวกับเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเนาะค่ะคันบ่ชอบ หรือจังใดค่ะ คันชื่นชอบของอาจารย์คนใดก็คอมเมนต์มาบอกนำแน่ค่ะเพราะแอดก็เพิ่งลงเนาะค่ะ เพิ่งลงฮานอยเนาะค่ะ ฮานอยลงมาก็บ่ทันดนเนาะค่ะยังไม่ถึงเดือนเลย คันชอบก็สิลงต่อนะคะบ่ชอบแอดก็สิ บ่ลงน้อยเนาะค่ะ คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ ที่อาจารย์ให้มาเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ชัดเจนบ่ค่ะ ฮานอยนะคะ เน้นรอบปกตินะคะ ฮานอยวันนี้ค่ะ เน้นรอบปกติ 23 เดือน 2 67 ก็คือวันนี้ช่วงบ่ายนะคะ อาจารย์คนพารวย บนล่างนะคะ วิ่งรูด 0 กับ 5 ค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 5 นะคะ 3 ตัว 805 806 ค่ะ 2 ตัวมี 05 06 08 56 52 51 นะคะ กันเบิ้ล 00 ค่ะ แคปแล้วค่ะ เพื่อนบ้านเนาะค่ะ เพื่อนบ้านวันนี้นะคะ เมื่อนี้มีเพื่อนบ้านข้ามโขงพร้อมเนาะ ไปลาวพัฒนา แต่ว่าลงให้หมดทุกอาจารย์แล้วค่ะ ลงให้หมดทุกอาจารย์ ชื่นชอบอาจารย์ไหนก็ตามอาจารย์นั่นเนาะค่ะ ขอให้ FC แฟนช่องมีโชคมีลาภมีหมานสุผู้สุคนเด้อ เฮงๆ ปังๆ มื้อนี้ก็ขอให้รวยเนาะค่ะ ไปกับฮานอย ฮานอยเน้นปกติ รอบปกติก็ 5 โมงครึ่งเด้อค่ะ แอดก็บ่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันเนาะค่ะ ไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ ให้เบิ่งเพลินๆ ค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดนำแน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้นำแน่ค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน มื้อนี้ก่อนสิไปข้ามโขงก็ไปเพื่อนบ้านฮานอยก่อนเนาะค่ะ เอาฮานอยก่อน ก็จั่งไปข้ามโขงไปเอาลาวพัฒนาเนาะค่ะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ มันๆ ทั้งสองรอบเลย สองอย่างเนาะค่ะ เพื่อนบ้าน สายรูดสายวิ่งสายแล่นอย่าพลาดเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ มันๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆ ปังๆ สิไปฮานอย สิไปลาว มื้อนี้ก็ขอให้มีโชคดี ซื้อตัวใดก็ให้ถูกให้เข้า เฮงๆ ปังๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ